สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนขานี่ค่ะนำมาแวะดูที่ว่า เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งที่ว่านาเคยเก็บนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆไม่มีใครมาเก็บค่ะกำลังตะมุตะมิเลย นี่เห็นไหมคะนั่นหลายหน่อด้วย เพื่อนขา อุ้ยนาไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะเพื่อนๆทำไงหักอันเนี่ยคะ อุ้ยหักอ่อน ไม่ได้เอามีดมา นี่ค่ะ เพื่อนค่ะ นี่หน่อมาเลยเลย โห นี่ นี่ค่ะ ป้า นี่ต้องมองดีๆนะเนี่ยค่ะเพื่อนค่ะ มันขึ้นมันแอบขึ้นนะคะ นู่นค่ะน่าเห็นอยู่ตรงนู้น มันแอบขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นี่นี่ เดี๋ยวนาเอากล้องไว้ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ ต้องดูดีๆนะคะนี่ค่ะมันแอบขึ้นค่ะเพื่อนๆโอ้กอนี้อย่างใหญ่เลยอะนู่นค่ะ ข้างทางน่าเห็น นี่ นี่ค่ะได้หลายหน่ออยู่เด้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ แต่นาเห็นอยู่ตรงนู้นอีกกอนึงเดี๋ยวนาเดินไปดูก่อนค่ะ มันมีสองกอค่ะเพื่อนๆค่ะ ไป นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่มันกำลังแตกก็มีนะคะเพื่อนๆ กำลังงามเลยนี่ โอ้โห เดี๋ยวน่าจะเลือกเอาที่โตๆนะ นี่ค่ะ กำลังตะมุตะมิเลยมันได้กลิ่นฝนค่ะเพื่อนค่ะ แม่เสียดายเอามีดมานะคะเนี่ยมันเจาะได้เนี่ย นี่ค่ะ นี่กำลังตะมุตะมิเลยค่ะเพื่อน ไล่ดึงเอาเลยนี่อันนี้ยังน้อยอยู่ไว้เนาะค่ะ นี่ อืมนี่ค่ะ มีฝรั่งยิ้มให้ด้วย นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้หักแล้ว ไม่รู้ใครหัก อืม นะนะคุยออก <laughs> อืมเพื่อนๆค่ะ อุ้ยตาเถน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ อืม หักเลย ปาดได้หลายอยู่นะคะเนี่ยเพื่อนๆนี่ เออ น่าจะเอาอะไร เอาอะไรใส่ไปนะนี่ค่ะ ไม่มีอะไรใส่ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไปหาผักอย่างอื่น แต่หลายอยู่เด้นี่ค่ะ